เดี๋ยวไม่ถอดก่อนเดี๋ยวทำท่าแม่ ไปกับตาช่าง
เอาแนวตั้งแนวนอน
ตาช่างนี่รับตังค์รับตังค์
นะ
ตาช่างเฮง
อันนี้ของประมาณ
แท่นถ่ายรูปเหรอ
เจน
อ่า
นางงามไงคะ
ให้เจนให้เจนด้วย
อันนี้คนเสื้อส้มต้องอยู่ตรงกลางแม่มันจะสมดุล
อืม
นี่เดี๋ยวเจนไง สามแอคนะเตรียมตัว
หนึ่งสองสามอ่ะรูปสองครับ
แอคสองเร็ว
หนึ่งสองสองนิ้วสองนิ้วเออหนึ่งสองสาม
หวาน ละลา
อีกรูปครับ
สามละลาเอ
หนึ่งสองสาม
มีความสุขไม่
ดีนะไม่มุมแมลง
ว่าถ้าเกิดคุณมาส่งที่ hub เราที่ได้พวกนุ่นไปตะเวนซื้อแล้วแต่ราคาที่นุ่นจะให้เขาใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเขามาส่งที่
ครับ
hub นุ่นอ่ะต้องเป็นราคาที่ดีกว่าที่นุ่นไปตะเวนซื้อฉะนั้นคุณต้องแกะมาแล้ว100% อันนี้ก็คือเป็นของที่นุ่นไปตะเวนซื้อ
อืม อืม
ใช่ก็เลยยังไม่แกะเด็กก็เลยจะมานั่งแกะค่ะ เนี่ยรับทุกสภาพนะคะแต่ เออมันได้ราคาเดียวกันเลยป้าคุณแต่ ราคาเดียวกันหมดเพราะนับเป็นกิโล
อ๋อคือแต่บินก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะเราไปหลอมอยู่แล้ว นุ่นก็เลยเอาให้เขาโหลดแอปตอนแรกนุ่นไปืทำแรกๆนุ่นเอาเงินนุ่นไม่ให้โหลดแอปเลย
อ ม
อืม
นุ่นก็ทำเหมือนคนอื่นที่เขาไปตะเวนซื้ออ่ะ ก็
สมมติผมทำเสร็จผมชวนบูมมา
อ่า
อ่ะบูมต่อเสร็จสมมติบูม
เดี๋ยวนุ่นเขียนไดอะแกรมให้เพราะว่าแต่ละส่วนไม่เท่ากันคนที่ได้เยอะสุดคือตัว
เออได้ได้
T ตัว shop
อ๋อ
ลูกค้าคือได้น้อยเพราะว่าคุณมาขายของคุณได้ส่วนได้
อืม
ที่ดีอยู่แล้วที่ดีอยู่แล้ว
margin นะวันนั้นอยู่แล้วใช่แต่คนที่ตัว T อ่ะคือคนที่ เป็นคนที่แบบไปตะเวนซื้อของอ่ะต้องได้สูงสุด
อืม
รองลงมาแล้วก็ตัว C ก็จะได้มากกว่าตัว G ตัว G อ่ะจะได้น้อยสุดแต่ G อ่ะเป็นหัว head ถ้าสามลำดับเนี่ยขายของตืดตืดตืดเขาก็จะได้ เหมือนคนอื่นเป็นฐานให้เขาอ่ะเพราะฉะนั้นคุณทำงานน้อยสุดคุณแค่แบบยอมเหนื่อยไปต่อครั้งแรกแล้วคุณก็แบบสบายกินรวบเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้น้อยสุด ใช่
เอาเดี๋ยวก่อนมันเริ่มจากอะไร T G C เนี่ย
G C T P
G คือมาจาก
G เป็น hub อ่ะเหมือน hub ของเจอ่ะเออ
G เป็น hub แล้วก็ T
T ก็ มันมีสองประเภทคือร้านค้าคือ shop
Trade
คือ shop กับคนไปตะเวนเก็บให้เราก็เรียก T เหมือนกัน
อ่า
ที่จริง C ก็คือ hub นั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้มันมีคนที่ hub ที่ไปสร้าง hub อีกเลยได้เป็น G
อื
อ๋อ G ใหญ่สุด
เออ G ใหญ่สุดแค่เนี้ย
มเข้าใจละ
อ๋อเออเนี่ยอย่างนี้นะ
อ๋อ
ทางด่านสะเดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวลองดู part อื่น เพราะฉะนั้นลูกค้ามาส่งนุ่นก็หักวงละ50เหมือนกัน
อืม
เพราะว่า เวลาเขาไปหล่อมันต้องใช้สารเคมีเยอะขึ้นในการลอกอะค่ะ
อืม
อืม
ใช่
อ๋อชุบโครเมียมกลับกลายเป็นว่า
หวานออกมากี่โมงอะหวาน
ไม่ดี
ไม่ดีใช่ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าหมุด ต้องแกะออกให้หมดนะคะหมุดมันมี4ประเภทคือพลาสติก
แม่จะไปเธออย่าเพิ่งกินเยอะ
เหล็กอลูมิเนียม
มันมีหลายอย่าง
แล้วก็สแตนเลส พี่หนุ่มขอแม่เหล็ก เวลาซื้ออลูมิเนียมสิ่งที่ต้องพกไปตลอดคือแม่เหล็กอะค่ะก็ดูดดูดูดู เพราะว่าอลูมิเนียมมันจะไม่ติดเหล็กแต่เดี๋ยวนี้มันมีเริ่มมี ลดต้นทุนเนาะมันเอาอลูมิเนียมผสมเหล็ก เป็นมุมอย่างนี้ก็จริงบางทีก็ดูดติดนุ่นไม่รับนะคะแต่ที่อื่นอาจจะรับ
อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าดูดติด
เนี่ยโครเมียมติด เนี่ยอลูมิเนียมจะดูดไม่ติด
อืม
เนี่ยอลูมิเนียมดูดไม่ติด เนี่ยโครเมียมลด 50% ลด50 บาทต่อวง
อ๋อถ้าเป็นโครเมียมลด 50 บาทต่อวงแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือตามราคาที่อยู่ในแอป
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรรับหมดราคาเดียวกันหมดเลยค่ะเป็นสีเขียวสีแดงสีอะไรก็ราคาเดียวกันหมดเลยไม่ได้หักอะไรเลยมีแค่โครเมียมค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยหมุดเนี่ยนุ่นต้องเอาออกให้เขาถ้าเป็นหมุดพลาสติกกับหมุดสแตนเอ้กับอลูมิเนียมอ่ะไม่ต้องเอาออกได้
อืม
ถ้าเกิดหมุดพลาสติกอ่ะ ทุบให้แตกมันก็แตกแล้วมันเป็นพลาสติก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหล็กเราดูดมันก็ติดว่ามันเป็นเหล็ก
อืม
อันนี้ก็ติดนะพี่หนุ่ม
อ๋อ
ติดครับเหล็กเป็นเหล็ก
เออเนี่ยเป็นเหล็ก
อ๋อดูดมันก็ดึงออกมาได้เลย
ครับยังไม่เอาออก ไม่ได้ครับต้องใช้เครื่องมือในการแกะครับผม
อ๋อต้องใช้อ๋อเข้าใจ
ใช่แล้วก็อีกไอ้สแตนเลสมันจะยากนิดนึงต้องพี่หนุ่ม test ไงถ้าเป็นเหล็กถ้าเป็นสแตนเลส
ตั้งแต่ผมจะใช้นี่ครับ
อ่ะ test ให้ดู
แล้วจะมีดเราเคาะ
เราจะแยกออกยังไงระหว่างสแตนเลสกับอลูมิเนียม
เนี่ยครับข้อเงี้ยครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่เข้าแสดงว่าเป็นเหล็กแล้วหรือเป็นไอ้สแตนเลสพวกเนี้ย
อ๋อถ้าสแตนเลสมันบิดเลย
ใช่ถ้าเกิดเป็นสแตนเลสหรือเป็นพลาสติกมันจะบิ่นเข้าไปเลยอย่างง่ายเลยครับอย่างง่ายก็คือเรามันต้องแกะ
อ๋อ
อ่ะ
แต่อย่างนี้คือเราต้องแกะออกเพราะ
ก็
ฟันไม่เข้า
มีประแจของมันมีประแจของมัน
ใช่ต้องมีกุญแจของมัน
ก็พี่ไม่สแตนเลสกับอลูมิเนียมพี่หนุ่มแยกไงไอ้ทุบอย่างเงี้ยเราดูยังไงต่อ
ถ้าเกิดทุบไม่เข้าคุณนุ่นเราต้องแกะทุกอันอย่างนี้ครับเนี่ย
อ่ะถ้าทุบไม่เข้าอ่ะ มันจะเป็นสแตนเลสเพราะมันแข็งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอลูมิเนียมอ่ะ
มันครับ ใช่ครับ มันจะเข้าเลย
มันจะนิ่มหน่อยมันจะเป็นขุยๆมันจะเข้า
นี่มันจะเข้า
แต่อันเนี้ยคือเวลาโรงงานเขาไม่อยากเขาไม่ต้องการพวกนี้ต้องให้เราแกะออกไปก่อน
ใช่ถ้าเกิดเราไปถึงหน้าโรงงานตอนเนี้ยเขาโยนขึ้นรถกลับเลยไม่แกะ
อ
อ๋อ
ให้แต่นุ่นกำลังหาคนที่หน้าโรงงานอ่ะนุ่นรับจ้างนุ่นไปแกะให้วงละ50
ืม
บาท ไม่งั้นคนบางทีมันจ้างรถจ้างไปแล้วแบบรถจ้างเขาไม่ได้กลับไปที่เก่าคุณใช่ไหมคะ
อืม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 
ก็เลยเอาลงหน้าโรงงานแล้วนุ่นหาคนรับที่นั่น 50 บาท
อ๋อคือบางคนเขาไม่รู้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ไม่ได้แกะ
มันหลุดไงคะเพราะว่านุ่นส่งทีเต็มรถ10 ล้อ
อืม
ส่งทีเป็นพันกว่าวงอย่างเงี้ย มันก็มีหลุดไปบ้าง
อืม
อย่างอันนี้สิบ
แต่ฮับนุ่นไม่มีนะคะ
15หรือ17ใช่ไหมครับสิบ
วัสดุอื่นเหล็กอะไรผสมไปเวลาเขาเข้าหลอมอะค่ะมันจะระเบิดเตาเขาจะระเบิดมันเลยซีเรียสื
อืม อ ม
มันเลยไม่ใช่แบบเออมักง่ายยังไงก็ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราต้องเอาออกเพราะมันเป็นเหล็กอันนี้คือเหล็ก
อืม
อืม
ครับเนี่ยเรามีขูด
มันนุ่นจะออกให้อ่ะเริ่มแต่ตะกั่วนะคะ
เนี่ยครับ มันจะมี
ไอ้นี่คือ
วัสดุที่ต้องมีนะ
ไอ้นี่คือตัวถ่วงล้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยตะกั่วนะเอามีดปาด นิดเดียว
นุ่นทำเองเลย
ใช่ฉันจะทำให้ดูว่าผู้หญิงฉันก็ทำได้แล้วเพื่อนก็บอกว่าผู้หญิงชื่อนุ่นหรือเปล่าวะ
เอาที่มันตัวตรงนี้
อืมอืมอืม
ตัวนี้
ไอ้พวกนี้ก็คือเก็บไว้จะขายหมดได้หมดนะคะแล้วก็รวมๆขายเป็นตะกั่ว
ที่ยังไม่มี อันนี้ไม่มี
อืม
ซึ่งนุ่นก็ยังไม่เคยขายอยู่ดีมันกี่บาทโอเค พอตะกั่วเสร็จแล้วอันนี้คือจุกยาง อย่างเงี้ยนุ่นก็ปาด อ๋อต้องปาดเหรอ
อืมอืม เข้าใจแล้ว
มีตัวนี้มีมันถือแล้วใช้งานมาเยอะ แล้วก็ดึงออก
เนี่ยแล้วก็ดึงออกอันนี้ก็คือทองเหลืองปกติเขาไปเผากันอะเอายางออกก็ไอเนี้ยขายได้ราคาสูงมาก
อ่า อ่า อ่า
อันนี้ก็คือสะอาดแล้วครับ เป็นราคาเต็ม
แล้วก็เก็บไว้
อ๋ออันนี้ก็คือ
ราคาเต็ม
เดี๋ยว
ที่เขาต้องงานละที่
ครับ
มันต้อง
โรงงานเขา
อันนี้คือสะอาดแล้วครับ
มีเหล็กอยากเอาเหล็กอันนึงที่อันเนี้ยแกะยากนุ่นไม่ค่อยมีแรงหรอก อันนี้ก็โชว์ความอ่อนแอของนุ่นบ้าง
นู่นอีกรวงครับ อีกรวงหนึ่ง ครับอันนี้เขารูนี่ ครับ ครับแล้วก็ดึงหาเองครับ
นี่เก่ง อันนี้เหล็ก
ครับอันนี้เราต้องแยกออกเหมือนกัน
ก็ไปขายได้ ก็แยกเลย
แยกต่างหากครับถัง
อ่ะบูทน็อตบูท
บนน็อตเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ถ้าพี่เอาแม่เหล็กดูดไม่
สังเกตดีๆนะครับ
อันเนี้ยบางคนเขาไม่รู้เขาพาไปส่งโรงงานวันนั้นโดนตีกลับตั้ง70
อ๋อ
วง
อ
อันนี้คือืเป็นเหล็กนะคะ
ม
นุ่นตัวนี้มันจะบุบลงไปนะเพราะตัวที่ผมให้คุณนุ่นให้ไปซื้อผมให้พี่รอไปซื้ออยู่ไอ้ตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อเหรอ
คุณนุ่นตีก็ระวังมันจะบุบลงไปดู
อ่ะโอเค
ครับ
เออทำไมฉันไม่สามารถเลยวะ
แข็ง
อ้าวยิ่งแข็งเลยอ่ะ
ถ้าเกิดมันตัวพอดีมันจะพอดีใช่ใช่ใช่
ตัวมันเล็กใช่ไหมเออ
ถ้าเกิดเล็กผมมีวิธีมุมอย่างนี้
ต้องเอามุมหน่อยใช่ไหม นุ่นพยายามจะหาซื้อไปแจกครับอยู่
อืม
ประมาณนี้ครับ
มันถอยมาจาก คล้ายๆล้อ10 ล้อรถเทรลเลอร์
อ๋อต้องเอาออก ก็คืออันนี้ก็ต้องออกด้วย
เอาออกมันมี4 อัน
เข้าใจเข้าใจก็ต้องชำแหละแยกทั้งหมด
ใช่ครับต้องทำให้หมด
ใช่ใช่
อ๋อคือจริงๆพี่ก็ต้องมานั่งศึกษาวิธีแกะจนเราเจอสูตรของมันแล้วเราก็จะรู้ว่าแบบเนี้ยทำแบบ
ใช่ครับก็นี่แหละครับจน ครับตอนแรกเราก็เป็นงูปลาเหมือนกันแกก็สอนวิธีเขาแกก็หาวิธีมาให้ผมทำจน
อืม
คล่องจนครบ
อืม
อ๋ออ่ะแล้วคุณต้องใช้
ไหนเขาถามว่าเวลานุ่นโกรธนุ่นทำยังไง
เคยไหม
ก็เคยครับบ่อย
เป็นยังไงนุ่นเป็นยังไง
ก็น่ารักดีครับคุณ
นี่
ก็น่ารักดีครับคุณ
นี่โอ้โหชอบวิธีอธิบาย แม่
น่าเกลียดมุดเลยค่ะ
ผมบอกตรงๆนะ ว่า
จะทนไม่ไหวแล้วนะ
ผมบอกตรงๆว่าธุรกิจ
ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นวะโคตรน่ากลัว
ธุ รกิจ ธุรกิจไปรอดแน่นอนเพราะเอาตัวรอดได้ตลอด
ผมรับได้ไงรู้ว่าแกเครียดไงแล้วเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย
อยู่เป็นอยู่เป็น
เขาเรียกว่า
เวลาเขาโกรธสุดๆยังไงก็น่ารักดีครับ
ตัวนี้มันหักผมรอซื้ออยู่
อ๋อ
มันต้องซื้อมาใส่
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับหักหมดเลย เลยตรง
ไปซื้อกี่วันละ
ตลกจัง
ผมให้พี่รอไปหลายวันแล้วนะแต่พี่รอ
ต้องโทรบอกละซื้อมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อาจจะเมียพี่ดุอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วพี่ชิน
ไม่ครับไม่
พี่ชินกับภาวะแบบนั้น ไม่มีอะไรแย่กว่านั้นอีกแล้ว ถ้าผ่านภรรยาผมมาได้
อืม
พี่หล่ออย่าซื้อไอ้มือไอ้อะไรวะไขควงตอก
หัวตีหัวตี
ที่หัวตีให้พี่หนุ่มหน่อยดิหลายวันแล้วอะ
เออนี่ไม่ได้ เออเกิดเนี้ย
แบบเออ
ถ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนได้พอเราต่อปุ๊บอย่างเงี้ย
แล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนหมุนแล้วมันจะออก
นี่มันก็จะหมุนมันก็จะออก มันจะเป็นเกลียวออกขึ้นมา
แต่ถ้าเกิดใครมีหมุดมานุ่นให้เด็กหักกิโลละ3-5
ทั่วไป
บาท ถ้าบางอันที่หมุดอย่างนี้เลยอ่ะ นุ่นก็หักกิโลละ5 บาท หมุดน้อยก็หักกิโลละ3 บาทให้เด็กเราทำเอา เพราะบางคนก็ขี้เกียจอะแล้วแบบมาให้เราทำเสียเวลามากเลยนะอันเนี้ยใช่นุ่นก็ต้องหักแหละนุ่นบอกอย่างคุณก็ต้องทำสะอาดมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตอนหลังจริงๆอะลูกค้าไม่อยากโดนหักไม่แต่บาทเดียวอะ
เขาก็แกะ
ทำมาให้ลูกน้องว่างก็
เขาหาวิธีมา
ซึ่งเขาก็มีลูกน้องอยู่แล้ว
ทำมา ใช่
ใช่ครับเขาก็มาเขาสะอาดเลยที่ผมก็คือช่างเรียงช่างเรียงเลย
ใช่ แต่ถ้าเกิดเรายอมทำให้ครั้งแรกเดี๋ยวก็เอามาเดี๋ยวมันก็ช่วยแกะมันไม่ใช่เราก็บอกไม่ได้นะคะอะไร
งานมันก็เยอะแยะเลย
เขาจะมาครั้งแรกแค่ครั้งแรกเราจะบอกว่าพี่ตรงนี้พี่ไม่ได้นะเขาก็โอ้เดี๋ยวข้างหลังผมกับขอบตกตรงมาเนี่ยเขาก็ดาวมาสะอาดมาเลยทีนี้
ใช่ มีแค่นี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบตอนหลังมันมีครอบที่มันเป็นอลูมิเนียมครอบอย่างนี้ด้วยนะพี่
ครับ
แต่น้อยมากไม่มีเลย
น้อยมากน้อยมากที่เจอ ไอ้อย่างนี้
มันเป็นวงอย่างเงี้ย
มันเป็นมันก็โลบางๆอ่ะแต่มันเขาว่ามัน ราคามันไม่ใช่โลตัวเนี้ย
เออเออเออเขาเรียกโลบาง
มันคนละเกรดกัน มันคนละเกรดกับตัวนี้
เออ
ก็ต้องเอาออกแต่นานๆที่จะเจอไม่มีเลย งั้นกองเจอประมาณไม่เกิน10 วง นะครับผมกองเนี่ยกองร้อยกว่าตัน
นู่นนี่นั่นอ่ะจะมีพวกเศษเยอะแล้วก็เออเหมามา ไม่มาที่ของแค่นี้ละค่ะ
ซึ่งเราก็ให้กิโลไปก่อนเราเทียบราคาคร่าวๆจากที่
ใช่ก็ให้เขาราคาโคราชเขาซื้อกันอยู่เท่าไหร่ก็ซื้อราคาเขาเลยแบบเพื่อนกันช่วยขายให้นุ่นละกันเพราะเราไม่เคยขายเหมือนกันเราไม่รู้จะโดนอะไรก็ราคานั้นไปก่อนแต่รู้สึกว่านั่นแหละซื้อตั้งแต่11 บาทพี่ว่าตอนนี้สัก 18
ตอนนี้ขึ้นละ
สัก18 19น่าจะได้
ต้องไปขึ้นของอะ
ใช่ใช่นุ่นก็เลยว่าเดี๋ยวอาจนุ่นอาจจะต่อหลังคาเพิ่มแล้วเอาพวกไม้ทุกอย่างดันไปนู่น แล้วตรงนี้อาจเก็บอยากเก็บลองลังทำขวดเบียร์ดู
อืม
ค่ะ แบบ มันแบบ มันเป็นสินค้าแฟชั่นนะคะแบบ มันล้าสมัยเขาก็ขายไม่ได้เขาเก็บมา4-5
อืม
ปีแล้วเขาก็ขายนู่น
อ๋อ
เนี่ยหม้อน้ำ นุ่นจะเริ่มขายอาทิตย์หน้าละนุ่นจะลองขายดู หม้อน้ำอลูมิเนียมทองเหลืองแล้วก็ทองแดง
ไอ้หม้อน้ำนี่ก็เหมือนพี่ทุยบอกว่าต้องถ้าแยกก็จะได้
ถ้าเกิดเป็นอันทองเหลืองกับอลูมิเนียมเขาบอกไม่ต้องแยกได้กำไรได้ราคาดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันมีพลาสติกปนด้วยแต่เขาไม่ซีเรียสไอ้พลาสติกนี่ก็ได้มันถูกใช่ไหมแต่คุณมาชั่งเป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำอ่ะมันก็ได้ราคาดีกว่าเขาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ทองแดงเอามาปอก จากที่ซื้อมาโลละ160อาจจะขายได้300ก็ปอกได้เท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนบอกว่าไม่รู้นะเดี๋ยวนุ่นจะไปเจอเขาเขาบอกว่า ไอ้ทองแดงตอนแรกนุ่นว่าต้องซื้อเครื่องมาปอกเขาบอกไม่พี่เดี๋ยวเอาอะไรกรีดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแยกออกมาได้เราไม่ใช่เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนุ่นจะลองดูเหมือนกัน เนี่ยทองแดงก็ต้องเนี่ย มันจะยื่นออกมารู้เลยว่าเป็นทองแดง
อืม
คือไอ้หม้อน้ำสมัยก่อนอะค่ะมันจะเป็นทองแดงแต่สมัยใหม่มันเป็นทองเหลืองกับอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นอะเพื่อนถามว่ามีโอกาสที่ทองแดงมันจะปลอมหรือเปล่าบอกไม่มีเพราะว่ามันคือของแบบ หมดแล้วหมดเลยเขาจะไม่ผลิตรุ่นพวกนี้แล้วอะ อืม
ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนทำได้นะ <laughs> ต้อง confirm อีกครั้งหนึ่งว่ามัน
อันนี้ก็เหล็กเหมือนกันเดี๋ยวจะขนไปขายละ80มั้ง นี่ก็ขายโลละ100 120ก็มีคนมาซื้อนุ่นหลายชุดอยู่เหมือนกัน ค่ะ แล้ววันที่นุ่นจะขึ้นของ10 ล้ออ่ะของมันรวมๆใช่ไหมก็จะมีร้านแม็ก ที่เขาเอาพวกเนี้ยไปทำใหม่ขายเขาก็มายืนรอข้างรถเลยเวลาลูกค้าลูกน้องรื้อขึ้นรื้อขึ้นอ่ะ เขาจะบอกชุดนี้ผมเอาชุดนี้ผมเอามันก็ขายโลละ100ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ ใช่
แต่พื้นที่มันเอื้อมากเลยนะ
อืม
เป็นโกดังด้านหลังอะไรเงี้ยมันมีที่อยู่แล้วนะ โอ้กว้างใหญ่เหมือนกันเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ประมาณนี้
ไอ้ที่ถั่วอะไรก็คือ
ใช่ปลูกนี้แหละ
อ๋อ
ปลูกที่นี่แหละ
โอ้น่าเขาทำท่อระบบ
อืม
จริงๆมันก็ยังปลูกอยู่ไหมครับ
ไม่แล้วค่ะเพราะ
อ๋อก็ปล่อยมันไว้
ใช่ไม่มีปกติลูกน้องทำนี่แหละค่ะแบบไปส่งของเสร็จก็มาปลูกมารดน้ำมาอะไรกันพอทำแม็กแล้วบอกว่าเออเข้าใจเขาอะทำนู่นไปเถอะอันนี้
อืม ดีเนาะ